หน้านี้กด home กด home กด home เสร็จมากดโค้ด กดโค้ดเสร็จ มันจะไม่ใช่มาหน้านี้ มันจะมาหน้านี้ ปกติมันกดโค้ดเสร็จมันจะขึ้นหน้านี้ แล้วเราก็กดจุดสามจุด ตรงนี้ แล้วก็ new new module แล้วก็เลือก แล้วก็ apply apply เสร็จเราเลื่อนมาที่โมดูลที่เราทำก็คือโมดูลสี่ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ เราก็เข้าไป พอเข้าโมดูลสี่แล้ว มันก็ขึ้นนี่ให้เรากด routine แล้วกด create new แล้วก็เลือกอันนี้แล้วกูไม่เลือกว่า apply ไปเลย พอ apply เสร็จมันขึ้นตรงนี้ เราย้อน ย้อนนี่เสร็จเราก็กด add instruction แล้วเลือก ถ้าอันเนี้ยมันมันแค่มาจุดจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ใช่ไหมมันทั้งมันได้ทั้ง
เจเจ
J ทั้ง L เราจะเอาไหนก็ได้ ถ้าสมมุติเรา J แล้วก็เลือก J แต่จริงๆอ่ะ มันจุดอันนี้ได้อยู่แล้วอ่ะ เราก็แค่อันนี้ไปเลย เลื่อนเลื่อนตำแหน่งไปก่อน เลื่อนตำแหน่งไปก่อน พอเลื่อนตำแหน่งเสร็จเรา เราค่อยมากดโหมดพอกด L เสร็จเราก็ apply apply เสร็จเรา เราก็เช็คว่าได้ไหม เราก็มาตรงเช็ค มันไม่ขึ้น error เราก็กด debug แล้วก็ พี พี ที routine แล้วก็เลือกอันนี้เป็นของเรา เรากดโอเค พอกดโอเคเสร็จ เราก็กดปุ่มค้างไว้ แล้วกด play ดู มันก็จะรัน แต่เนี้ยมันอยู่จุดเดียวใช่ไหมเพราะมันมันอยู่เราเริ่มจุดนี้ พอเราเริ่มจุดนี้เราก็ ต่อไปเราก็มากดอันนี้ต่อ มากด add add ปุ๊บ เราก็ไปโหมด L หรือโหมด J ก็ได้ ไปได้เหมือนกัน
นี่ต้องปรับก่อนป่ะค่อยมาตั้งปรับอะไรไหนก่อน
ใช่ ปรับก่อนหรือตั้งก่อนก็ได้จริงๆอ่ะเนี่ยพอปรับมาใช่ไหมก็ปรับจริงๆถ้าเราตั้งก่อนมันก็แก้ได้ แต่นี้ปรับก่อนเราค่อยตั้ง add แล้วก็เลือกอันนี้
อืม
ถ้าอันนี้อยู่ข้างบนอันนี้อยู่ข้างล่าง
อืม
เลือกโค้ดมันก็จะต่อกัน
อืม
แล้วถ้าเรามั่นใจแล้วว่ามันมันไปตามที่เราคิดแน่ เราก็ไปต่อเลยก็ได้ แล้ว add แล้วก็ปรับหุ่นยนต์ก่อนแล้วไปจุดสามพอจุดสามเสร็จเราก็ add เหมือนเดิม จะ J ก็ได้ J ก็เหมือนกัน apply apply เสร็จเช็คดูก็ได้ มันจะไม่มีนี่ แล้วเราก็ลองใช่ไหม ถ้าเราจะลองเรากดปุ่มค้างไว้ เรากด play เอาลืม กด debug ก่อนนะ เช็คเสร็จกด debug อันนี้ แล้วโอเค แล้วเราก็กดค้าง แล้วกด play ดูมันจะไปจุดหนึ่งมา แล้วทำเรื่อยๆเลยทำอันเนี้ยวนเรื่อยๆ
อืม